พี่ปาก็เลยไปช่วยตรวจสอบบัญชี ปรากฏเด็กคนนั้นมาร้องไห้กับผม เฮียตอนเช้านะเฮีย หนูขอลาออก เป็นคนใต้หนูขอลาออกบอกทำไมอ่ะ พี่ปาอยู่ๆก็มาขอตรวจบัญชีตรวจสอบบัญชีอะไรยอดกระทบยอดอะไรอย่างเงี้ยเอาแล้วทำไม หนูบอกเลยอะ คนใต้เขาไม่ชอบนะเหมาไปคนใต้ไม่ชอบคนใต้ไม่ชอบให้ตรวจบัญชีเหรอครับ คนใต้ก็ไม่ชอบก็ถือว่าดูถูกศักดิ์ศรีกันหนูไม่อยู่แล้ว เฮ้ย ตอนนั้นนะผมเป็นเดือดเป็นร้อนแทนเขาเพราะไอ้นี่ก็อยู่มาหลายปีเหมือนกันบอกเฮ้ยขอโทษ
รักลูกน้อง
เขาแค่อยากช่วยเขาแค่อยากช่วยเฮียหนูพอแล้วถ้าไม่ไว้ใจกันอย่างนี้อย่าทำงานเลยสงสัยเหรอสงสัยว่าหนูโกงเหรอเฮียถ้าหนูจะโกงเฮียหนูโกงไปตั้งนานแล้วไม่มานั่งรอทำงานอยู่หลายปีนี่หรอกโอ้โหเฮียหนูรักเฮียนะหนูไม่อยู่หรอกคนแบบนี้เอา กอดเขาน้ำตาเขาไหลลงบ่านี่เลยกอด โอ้เฮียขอโทษเฮียขอโทษด้วยนะก็คือเขาแค่อยากช่วยเฉยมึงก็ หนูไม่อยู่หรอก หนูไปเลยแล้วกันวันนี้ ออกไปเลย